ชาวเน็ตแห่เป็นห่วงใหม่เผยเกิดภาวะนี้กับลูกชาย ใหม่สุคนธวาได้เผยภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากันเป็นครั้งแรก เมื่อเจ้าตัวนั้นได้คลอดลูกชายคนแรก โดยเขียนแคปชั่นบอกว่าภาพแรกที่ลูกชายลืมตาดูโลก และภาพแรกของครอบครัวเรา สวัสดีครับทุกท่าน ผมชื่อเล่นชินะมาจากคาถาชินบัญชร ส่วนชื่อจริง ชื่อสิบุญ แปลว่าผู้มีบุญแห่งสิริมงคลอันประเสริฐ น้ำหนัก สองจุดแปดหกศูนย์ กิโลกรัมครับ และล่าสุดนั้นสาวใหม่ก็ได้ออกมาอัปเดตถึงลูกชาย โดยระบุว่าตอนนี้มีภาวะตัวเหลืองแต่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพราะอยู่ในตู้อบแล้วปลอดภัยดีสาเหตุมาจากเลือดของลูกกับแม่คนละกรุ๊ปและน้ำนมแม่ยังไม่มา ลูกขาดสารอาหารเลยเป็นปกติ ที่จะเกิดอาการแบบนี้อย่าตกใจกันนะคะ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวน้องอยู่ตู้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างต่ำ แล้วจะออกมาทักทายกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณที่เป็นห่วงค่ะ แฮชแท็ก ใส่แว่นฉายแสง อบตัวแป๊บ แฮชแท็ก อุลตร้าแมนน้อยของแม่ออกมาดูดนมแม่เร็วๆนะ แม่ใจจะขาดแล้วร้องไห้คิดถึงหนูแล้วไม่ได้เจอกันหนึ่งวัน แม่แทบตายเลยแต่ต้องเก็บอาการไว้เข้มแข็ง สตรองสไตล์แม่ แฮชแท็ก ช่วงนี้ใครมาเยี่ยมงดอุ้มงดสัมผัสน้องก่อนนะคะ นั่นเองล่ะค่ะ